ลุงแมวเป็นแฟนของ Death Stranding นะครับ คือไม่ได้เคยเล่นMetal Gear Solid แบบจริงจังมาก่อนนะ ก็เล่นภาค 5 บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไปอินจริงๆเนี่ยก็คือตัวDeath Stranding นะครับ ชอบมากนะ แล้วก็ Death Stranding 2 เล่นไม่จบนะครับ แต่ว่าแค่เล่นไปจำชั่วโมงไม่ได้แล้วก็เยอะอยู่นะ ก็รู้สึกว่าโอ้เกมดีเกมดีนะครับ Death Stranding สำหรับลุงแมวเนี่ย ชอบมากชอบมากนะครับ แต่ว่าสำหรับ ซีรีส์ที่อาจจะโด่งดังกว่านะของคุณโคจิมะนะครับ แล้วก็ทำให้คุณโคจิมะได้ทำ Death Stranding นะพูดอย่างแง่นึงคือเหมือนกับว่าก็เป็นเหมือนงานเก่าๆที่โด่งดังนะก็คือตัว Metal Gear Solid นะครับ แล้วก็มีหลายคนพูดว่าจริงๆ ถ้าจะเริ่มเล่น Metal Gear Solid น่าจะเล่นที่ตัวภาค3นะ Snake Eater นะลุงแมวก็เคยพยายามเล่นบนตัวNintendo Switch มาแล้วนะครับ ที่เขาเอามามัดรวมไม่สำเร็จนะ คือมันเล่นยากมากเลยนะครับ พอมาออกอันใหม่เนี่ยนะSnake Eater เป็น Delta เนี่ยก็รู้สึกว่าดีนะ เล่นไปตอนนี้น่าจะเข้าชั่วโมงที่ 10 นิดๆแล้วนะครับ ก็เกือบจบมากแล้วแหละ เข้าใจเกมน่าจะเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เห็นร่องรอยความคิดนะ จริงๆ คุณโคจิมะถ้าเทียบระหว่างตัว Metal Gear Solid นะกับตัว Death Stranding เนี่ยก็มีความคล้ายกันอยู่เยอะมากเหมือนกันนะ ทั้งในเชิงการเล่นกับพวกของเล่นนะฮะอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งก็มีมาตั้งแต่ Metal Gear Solid แล้วนะ ตัวแบบการลอบเร้นอะไรเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ เงียบๆ ช้าๆ อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าในตัว Death Stranding อันนี้ลุงแมวหมายถึงภาคหลังนะ มันซับซ้อนกว่าเยอะมากเลยนะสำหรับลุงแมวลุงแมวก็เลยรู้สึกว่าพอเราเอามาเทียบกับตัวMetal Gear Solid ภาคเนี่ยก็รู้สึกว่า happy นะครับ รู้สึกว่าเล่นแล้วก็มัน simple กว่าสบายกว่านะ อันนี้ในเชิง mechanic นะครับ รวมไปถึง ในเชิงคอนเซปต์บางอย่างนะ เช่นแบบเรื่องโลกของวิญญาณ เรื่อง สภาพเหนือจริงอะไรเงี้ยนะหรือว่าความเป็นแฟนตาซีอ่ะก็มีมาตั้งแต่ใน Metal Gear Solid แล้วนี่เพิ่งรู้นะครับ คือ Death Stranding เนี่ยเป็นเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าจริงจังกว่าด้วยซ้ำในเชิงแบบการพยายามหาเหตุผลวิธีการเล่าเรื่องเนะมีความเป็นไซไฟแล้วก็อาจจะมีโมโมบ้างแหละ แต่ว่า Death Stranding เนี่ยอาจจะไปแตะในเชิงปรัชญาของแบบการมีชีวิตอยู่อะไรที่ลึกกว่าMetal Gear Solid นะ Metal Gear Solid เนี่ยอาจจะเน้นแบบสมัยนั้นด้วยมั้งอาจจะเน้นเป็นตัวแอคชั่นอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ว่ายังไงลุงแมวก็ชอบมากนะ ถ้าให้ rate นะแถว Metal Gear Solid อะยอดเยี่ยมในทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยเล่นนะก็แนะนำนะว่าอยากให้ลองเล่นนะครับ เพราะว่ามันมีข้อดีหลายอย่างนะที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือว่า Metal Gear Solid Snake Eater Delta เนี่ยมีการอัปเดตนะครับ ให้ผู้เล่นสมัยใหม่นะครับ ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยนะที่อาจจะคุ้นวิธีการบังคับแบบคอนโซลนะปัจจุบันแล้วอ่ะก็สามารถเล่นนะตัวเกมเนี้ยนะด้วยวิธีการที่เราคุ้นเคยก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครเป็น จุดเริ่มต้นในการบังคับหันหน้าไปไหนหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยเนาะในขณะที่ถ้าเป็นเกมสมัยก่อนเนี่ยกล้องอ่ะมันจะเป็น fix มุมกล้องมันไม่ได้ตามตัวละครซึ่งเขามีให้ปรับด้วยนะเป็น Legacy Mode นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เล่นไม่ได้เลยเล่นยากมากนะแค่นี้ก็มีคุณูปการของการที่มีการอัปเดต controller แล้วนะครับแต่ถึงกระนั้นนะถึงกระนั้นในแง่ของ controller อ่ะก็ยังมีความรู้สึกว่าดีมากนะดีมากนะครับแต่ว่าอาจจะแอบหงุดหงิดอยู่นิดนึงนะว่าไหนๆเขาอุตส่าห์แบบอัปเกรดมาอัปเดตมาขนาดนี้แล้วเนอะทำไมไม่ทำให้มันบังคับง่ายกว่านี้ไปเลยนะมันยังมีความอารมณ์เก่าๆอยู่อะถ้าท่านผู้ชมต้องลองไปเล่นถ้ายังไม่ได้เล่นนะจะมีความรู้สึกว่าอันนี้มันบังคับง่ายขึ้นนะถ้าเทียบกับอันเก่าอันนี้แน่นอนนะในทางกลับกันท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเกมเก่าที่ถูกอัปเกรดก็จะรู้สึกอย่างนั้นคือมันมีความ feeling ของความเก่าๆอยู่อะมันยังแบบไม่ ถ้าเทียบกับ Death Stranding อันนี้สมัยใหม่มากนะการกดบังคับหมอบอะไรมันดูแบบตอบสนองการเคลื่อนไหวแต่ว่าตัว Metal Gear Solid Delta นะก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะครับซึ่งลุงแมวเข้าใจว่าทางโคนามิเนี่ยเขาอยากให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยนะเพิ่งอ่านนะว่าเหมือนโคนามิบอกว่าพยายามจะเคารพคุณโคจิมะอยู่มากๆอยู่ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะซึ่งมันจะสร้างความหงุดหงิดบางอย่างนะเช่นต่อยไม่โดนอย่างเงี้ยนะคือหมัดสั้นเกินอย่างเงี้ยต่อยไม่โดนนะครับทั้งที่เรายืนไปใกล้มากแล้วนะซึ่งเป็นเกมถ้าเป็นเกมสมัยใหม่เนี่ยอาจจะไม่ทำอย่างนั้นนะหรือว่าจากหมอบแล้วลุกขึ้นอ่ะหรือว่าเวลาโดนเตะแล้วล้มลงใช่ไหมแล้วลุกขึ้นอ่ะจะไม่สามารถลุกขึ้นได้แบบ ยืนตรงได้เลยนะจะต้องแบบกลายมาเป็นท่านั่งยองก่อนนะซึ่งท่านั่งยองเนี่ยก็ต่อยไม่ได้จะต้องยืนขึ้นมาแล้วต่อยได้อย่างเงี้ยซึ่งมัน ทำให้การ melee นะการต่อยกันระยะประชิดเนี่ยค่อนข้างยากมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีประเด็นพวกนี้อยู่ซึ่งลุงมาไม่แน่ใจว่าทีมที่ทำใหม่เนี่ยเขาจะรักษาไอ้ตัวพวกนี้ไว้ทำไมนะก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาอัปเดตไปให้มันกลายเป็นเกมสมัยใหม่ไปเลยเนี่ยจะรู้สึกยังไงมันจะรู้สึกว่ามันบังคับง่ายเกินไปหรือเปล่านะต่อยอะไรก็ง่ายไปหมดอะไรเงี้ยหรือเปล่านี่เป็นความคิดของเขาหรือเปล่านะครับถือว่ามันได้แค่นี้ละคือเกมเนี้ยพอมันอัปเกรดมาอัปเดตมายังไงเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ละคือมันสุดๆในตัวมันเองแล้วแล้วก็ยังอดคิดเหมือนกันนะว่าแล้วถ้าเกิดสมมตินะถูกพัฒนาต่อไปที่ไม่หยุดอยู่แค่การเหมือนกับคารวะ คุณโคจิมะนะหรือว่าคารวะต้นฉบับนะแต่ว่าเอาชื่อ Metal Gear Solid Snake Eater Delta นะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณโคจิมะก็ไม่ได้ร่วมถูกไหมแล้วก็มันเป็นของโคนามิไปแล้วนะครับลุงมาไม่รู้เรื่องเขาทะเลาะกันเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรลุงมาไม่รู้นะแต่ว่าไม่ว่ายังไงตอนนี้เนี่ยคนถือครองลิขสิทธิ์ก็คือของโคนามิถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะลุงมาก็อยากเห็นเหมือนกันนะในอีกแง่นึงว่าถ้าอย่างนั้นมันไม่อัปเกรดหรือจะเรียกอัปเดตหรืออัปเกรดก็ได้ใช้สองคำนี้ดูปนๆกันอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือทำให้มันเป็นสมัยใหม่ไปเลยเนาะ คือคงคอนเซปต์เดิมเนื้อเรื่องเดิมต่อให้ cutscene อะไรเนี่ยโอเคเนาะแต่ว่า gameplay เนี่ยให้มันสมัยใหม่กว่านี้มันจะเป็นยังไงที่พูดนี้ไม่ได้บอกว่าเกมนี้ไม่ดีนะลุงแมวชอบเกมนี้มากเลยนะครับตัว Delta เลยนะ แต่ก็รู้สึกไม่ได้ก็ทำให้อดรู้สึกไม่ได้ว่า มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดมันถูก ทำให้เป็นเกมสมัย เพราะว่าจริงถ้าดูอย่าง Death Stranding เงี้ยทั้งสองภาคอะ คุณโคจิมะก็ไปไหนต่อไหนแล้วนะ หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้จะมาคงอยู่กับตัว รูปแบบแบบนี้แล้วนะเขาก็ไปการบังคับอะไรที่มัน advance ขึ้นไปเยอะแล้ว ซึ่งก็เลยถามเหมือนกันว่าตัวเนี้ยมันยังไงนะ เกมตัว Metal Gear Solid Snake Eater เนี่ยมันเป็น Remake หรือว่าเป็น Remaster นะครับ คือ Remake เท่าที่เรามาเข้าใจเนี่ยมันคือเอาคอนเซปต์บางอย่างมานะหรือแม้แต่บางทีเนี่ยทิ้งคอนเซปต์บางอย่างไปเลยก็ได้ที่มันล้าสมัยนะแล้วก็เอาเกมเนี่ยมาทำใหม่นะแต่ว่าอาจจะมีแน่นอนตัวละครเดิมเนื้อเรื่องเดิม หรืออะไรก็ตามนะให้มันทันยุคทันสมัยอันนี้คือรีเมคหรือแม้แต่บางทีเปลี่ยน เพศเปลี่ยนอันนี้ถ้าเป็นหนังนะเปลี่ยนเพศเปลี่ยนอะไรของตัวละครไปเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นรีเมคเหมือนกันนะมันก็ไปตามยุคสมัยต่างๆใดๆนะครับ แต่ว่า remaster เนี่ย อันนี้คือส่วนใหญ่เราใช้กันเฉพาะในแวดวงเกมใช่ไหมว่ามันคือการที่เอาของเก่าเนอะมาแล้วก็มา เหมือนปัดฝุ่น เช่น ถ้าเป็นในเชิงหนังก็คือสมัยก่อนเราดูที่ 720p 540p อย่างเงี้ย อันนี้ปัดไปเป็น 4K สมมตินะ โหคมขึ้นกี่เท่านะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยใสกิ๊กนะ มีการทำความสะอาดฟิล์มอะไรทำนองนี้คือทำให้คุณภาพภาพคมชัดขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าไม่ได้ไปแตะต้อง โครงของมันนะโครงของมันยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าเป็นในแวดวงเกมเนี่ยก็คงเป็นคล้ายๆกับว่าเข้าไปอัปเกรดตัว texture นะ ตัวสภาพแวดล้อมแสงอะไรเงี้ยให้มันสวยงามขึ้นใช่ไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่ามุมกล้องหรืออะไรต่างๆใดๆนะครับตัว Delta เนี่ยมันเป็นมันเป็น remake หรือว่าเป็น remaster นะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่า ลุงแมวว่าไอการที่เขาทำพวก texture ใหม่นะทำฉากทำต้นไม้ทำแสงเงาใหม่ ซึ่งลุงแมวเห็นเขาเอามาเปรียบเทียบกับของเก่า จริงๆมันต่างกันเยอะมากเหมือนกันนะก็ถูกคือไม่ใช่แค่แบบมา upscale ขึ้นเฉยๆ แล้วก็ยังเป็นแบบหน้าเหลี่ยมๆแบบว่าเหมือนโบราณเนี้ยแต่มันคือใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปเยอะมากเหมือนกันนะครับ ไม่ว่ายังไงลุงแมวยังคิดว่าอันนี้คือ remaster นะคือในส่วนนี้นะ แต่ว่าไอการที่เขาปรับการบังคับเนอะให้มันเป็นสมัยใหม่อย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรีเมคก็ได้ อันนี้ในส่วนของการ control นะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันยังเหมือนเดิม ท่านผู้ชมคิดยังไง ท่านผู้ชมคิดว่า Delta เนี่ยมันคือรีเมคหรือว่ามันคือ remaster นะครับ อันนี้ก็น่าคิดอยู่นะ ซึ่งถามว่าแล้วจริงๆเราไม่ต้องแคร์ก็ได้ว่ามันจะเป็นรีเมคหรือว่าจะเป็น remaster ใช่ไหมมันก็เป็นแค่ชื่อเรียก อันนี้ก็จริงนะแต่ว่ามันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันก็คือว่า แต่ว่าถ้าเรามองสมมตินะ ส่วนใหญ่อะเรามักจะมองว่าถ้าเป็นรีเมคอะมันจะ สามารถขายในราคาที่สูงกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่านะหรือว่าลุงมาคิดไปเอง เพราะว่าลุงมามีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นรีเมคอ่ะมันถูกเอามาทำใหม่นะอาจจะเป็นแม้แต่การออกแบบตัวละครให้รายละเอียดเพิ่ม เพลงที่ถูกเอามาบรรเลงใหม่นะครับ บทสนทนาที่ถูกเอามาอัดใหม่หรือปรับปรุงเงี้ยนะแต่เข้าใจว่าในเคสของตัวMetal Gear Solid อาจจะทำไม่ได้แหละ เพราะว่าอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นรีเมคอ่ะมันจะมีความอารมณ์อย่างเงี้ยอยู่คือทำใหม่อ่ะทำใหม่นะครับ แล้วก็เกมเมอร์จะรู้สึกว่าสามารถจ่ายเงินราคาเต็มได้นะสำหรับเกมรีเมคหรือเปล่าเนอะในขณะที่ถ้าเป็น remaster เนี่ย บางทีเราก็รู้สึกว่าแค่ว่ามันเป็นแบบเกมอย่างเช่น JRPG เนี่ยมีเยอะเนาะเอาเกมเก่ามาแล้วก็บอกว่าเป็น 4K Remaster หรือเป็น HD Remaster เนาะแล้วก็ขายบางทีก็ขายเกือบราคาเต็มอย่างเงี้ยบางทีก็ขายราคาเต็มเลยเนาะอันนี้คนก็จะมีบ่นๆบ้างนะครับ ความพยายามแค่ไหนในการที่จะทำให้เกมเนี้ยมันขายได้ในราคาประมาณไหนอะไรทำนองเนี้ยก็เป็นคำถามที่น่าคิดเนะความคุ้มค่าแล้วแหละ พูดถึงความคุ้มค่าแหละ แต่อย่างที่ลุงมาบอกนะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าต่อไปนี้โคนามินะเขาเอาภาค 4 นะ แล้วก็ 1 2 มาทำใหม่นะครับ แล้วก็ปรับ controller นะ อัปเดตตัวสภาพแวดล้อมอ่ะให้มันไอตัว texture ต่างๆ ให้มันแบบมีความชัดเจนอ่ะแค่นี้ก็ซื้อแล้วนะ ถ้ามองกันอีกแง่ เพราะว่าของเก่าเขาทำไว้ดีนะอันนี้ก็เป็นงานเหมือนกับงานคลาสสิกมาอัปเดตอัปเกรดให้ทันสมัย แค่นี้ก็ซื้อแล้วนะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าถ้าเกิดอย่างโดยเฉพาะยิ่ง 1 กับ 2อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าถูกเอามาทำใหม่มันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เดี๋ยวสมมติเอาเป็นมุมมองแบบภาค3เดลต้าที่เอามาทำเนี่ยนะแต่ว่าเป็นภาค1ภาค2อ่ะ อันนี้ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะภาค5นะครับ อันเนี้ย น่าจะเหมาะสมกับคำว่า remaster มาก อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าภาค 5 แล้วถูก remaster ไปอีกนะ ให้เล่นบน Play 5 ได้ แบบกราฟิกสวยขึ้นอีกอะไรเงี้ยซึ่งจริงเกมมันสวยมากนะ มันจะเป็นแบบไหน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ เราจะได้อาจจะสมมตินะบน Play 6 เนี่ยเนาะคือเราจะได้ซีรีส์ของตัว Metal Gear Solid อะที่เป็นสมัยใหม่ ครบทั้ง 5 ภาคบริบูรณ์เลย โอ้โห เล่นกันฟินเลยนะ คิดยังไงกับเรื่องนี้ก็แบ่งปันกันมาได้ ก็ลุงมาเล่นไปเกือบจบนะ ก็ย้ำอีกทีว่าขออย่า spoil นะครับ ก็เชื่อว่ามีมือใหม่ที่ยังอยากจะเล่นเกมนี้เนอะแล้วก็ลุงแมวก็ยังเล่นไม่จบนะใกล้จะจบบ้างแล้วก็ยังไม่จบนะครับ ก็เดี๋ยวคงจบไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละนะ โอเคลุงมาลาไปแล้วนะเจอกันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ